สวัสดีครับคุณต่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆหลายคนนะฮะที่ติดตามบ้านมนตราในยอดยอดดูของเราใน Facebook เนี่ยรายงานเข้ามานะครับ แต่ละแต่ละคลิปนะฮะเฉียดหมื่นนะฮะถือว่าสูงมากๆเลย เดือนหน้านะฮะเดือนธันวาคมเนี่ยเราจะไปทำพิธีหุงเหล็กไหลกันที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องถามผู้รู้อย่างท่านอาจารย์ต่อนะบอกว่า การหุงเหล็กไหล เราจะได้อะไร จากการหุงเหล็กไหล แล้วก็เหล็กไหลเนี่ยเหล็กไหลหุงเนี่ย ต่างจากเหล็กไหลธรรมชาติยังไงครับอาจารย์ต่อ
ครับ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆสายมูก่อนนะครับว่าการหุงเหล็กไหลที่บ้านมนตราเรากำลังจะทำสำหรับเดือนหน้าเนี่ย เราต้องการให้เพื่อนๆสายมูเห็นพิธีการหุงเหล็กไหลในตำนานว่าเขาหุงกันแบบไหนนะครับ เหล็กไหลหุงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเหล็กไหลที่ เรานำโลหะธาตุนะครับ โลหะธาตุเนี่ย เอามาเข้าพิธีในการหุงการหุงเนี่ยจะหุงแบบโบราณ ซึ่งพิธีตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้เห็น ในวันที่เราไปถ่ายถ่ายทำ นะครับว่า เราหุงกันแบบไหน ที่เรียกว่าพิธีการหุงแบบโบราณ ตามความเชื่อเนี่ยเขาเชื่อกันว่าโลหะธาตุเนี่ย นะครับการจะหุงเหล็กไหลเนี่ย ต้องมีโลหะธาตุ ที่บริสุทธิ์เนี่ย มากกว่าห้าชนิด แล้วนำมาหลอมรวมกัน แล้วผ่านในเรื่องของการประจุ พุทธคุณเข้าไป ดังนั้น จะมีความแตกต่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเหล็กไหลหุง อันนี้จะเป็นในเรื่องของเหล็กไหลตามธรรมชาติ ซึ่งเพื่อนๆ จะเห็นนะครับว่าธรรมชาติเนี่ยก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่โลหะธาตุเนี่ยที่เป็นเหล็กไหลหุงเนี่ยเกิดจากการ หุงของเกจิอาจารย์หรือคนที่มีความรู้ ดังนั้นเนี่ยธรรมชาติกับโลหะธาตุเนี่ยนะครับคุณชาติมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ธรรมชาติจะเกิด จากการประจุในเรื่องของ ผู้ครอบครองก็คือเทพเทวา จะมีองค์เทพ เขาจะประจุพุทธคุณลงไป แต่ส่วนเหล็กไหลหุงเนี่ยเกิดจากการประจุ พุทธคุณโดยเกจิอาจารย์ที่เรา นำมา ทำพิธี อันนี้จึงมีความแตกต่างกัน
ขั้นตอนฟังอาจารย์ต่ออธิบายเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากเนี่ย ทำไมอาจารย์ต่อไม่ไปทำที่โรงหล่อครับ
คือโรงหล่อเนี่ย นะครับคือบ้านมนตราต้องบอกก่อน เรา เรายึดอยู่สามอย่างนะครับก็คือพลังธรรมชาติ พลังพุทธคุณแล้วก็พลังศรัทธา การที่เราไปทำที่โรงหล่อเนี่ยมันสะดวกจริง แต่ถามถามว่าเพื่อนๆสายมูเนี่ยจะเห็นไหมว่าวิธีการทำเนี่ยเขาทำกันอย่างไร แล้วมันสัมผัสในเรื่องของพลังธรรมชาติตรงไหน ตรงเนี้ย มันมันจำเป็น แต่วิธีการทำของเราเนี่ย เราจะมีการหุงแบบโบราณจริงๆ ซึ่งตรงเนี้ยเราขอปิดไว้ก่อน แต่เราจะได้มาเปิดกันในวันที่เราไปทำพิธี ตรงนี้เพื่อนๆจะได้เห็นเลยว่ามันมี มันจะเป็นการตอบคำถามว่ามันต่างกับโรงหล่อตรงไหน
ผมได้ยินมานะบอกว่าคนที่มีวิชาอาคมเนี่ยฮะ นุ่งเหลืองห่มขาวแล้วก็มีในเยอะแยะเขาบอกว่าเขาสามารถใช้กสิณในตัวเขาเนี่ย ทำให้เหล็กไหลเนี่ยเป็นเหล็กไหลที่ พูดง่ายๆเดี๋ยวว่าเขาหุงเหล็กไหลโดยใช้กสิณเนี่ยอาจารย์ต่อ เป็นความจริงไหม
คือตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าเหล็กไหลหุงเนี่ยเราเกิดจากโลหะธาตุมากกว่าห้า ห้าชนิด การที่เราจะทำโลหะธาตุเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นประหลอดก็ดีหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นธาตุอื่นๆเลยก็ดีเนี่ย จุดหลอมเหลวในการที่ทำให้ โลหะธาตุเหล่านั้นเนี่ย มันหลอมรวมกันเนี่ย มันต้องใช้ความร้อนที่สูงมาก แต่สำหรับ กสิณไฟเนี่ย คือก็คือคนที่ฝึกในเรื่องของกสิณไฟบางคนจะเรียกว่าไฟอาคม นั่นคือเขาเรียกว่าเตโชธาตุ แต่เตโชธาตุเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็เป็น สิ่งที่เกิดจากพลังจิต ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าหลอมโลหะธาตุไม่ได้ อันนี้ต้องแยกกันนะครับเพราะว่ามี อาจารย์บางคนเนี่ยนะครับหรือเกจิบางบางท่านเนี่ยเขาแค่ถือโลหะธาตุอย่างเงี้ยไปแล้วเขาก็มาใส่กระป๋องแล้วเขาก็ อธิษฐานจิตเนี่ยทำให้ โลหะธาตุเหล่านั้นเนี่ยหลอมได้ ซึ่งตรงนี้อย่างที่คุณชาติฟังมาเนี่ยมันไม่ใช่ไงครับอันนี้ต้องต้องขอตอบแล้วว่า ถึงคุณจะมีในเรื่องของพลังจิตเนี่ยกล้าแข็งขนาดไหนเนี่ยแต่ไม่ถึงขั้นที่ขนาดหลอมโลหะธาตุได้
แล้วกรณีที่เป็นเหล็กไหลประกายรุ้งเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปหุงได้ไหมครับ
เหล็กไหลประกายรุ้งเนี่ย ก็คือโลหะธาตุที่หลายๆชนิดเนี่ยรวมกัน อย่างถ้าเกิดเป็นธรรมชาติเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาจะเรียกเหล็กไหลเจ็ดสี เหล็กไหลเจ็ดสีเนี่ย ก็จะเป็น เหล็กไหลที่มีสีต่างๆเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นสีเป็นสีของรุ้ง เหล็กไหลหุงก็เหมือนกัน ก็ต้องนำ โลหะธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมาหลอมรวมกัน ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งการหลอมแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกัน ดังนั้นการหุงเหล็กไหลประกายรุ้งเนี่ย ยากมาก แล้วในช่วงที่เรามีการหุงเหล็กไหลเนี่ยประกายรุ้งเนี่ยหรือว่าเหล็กไหลเงินยวงก็ดีเนี่ย ต้องประจุอาคมณขนาดนั้นเนี่ยลงไปพร้อมกับ พิธีการหุง ซึ่งตรงนี้มันจะมี พิธีที่ซับซ้อน แต่เราบอกเลยว่าทีมงานของทางบ้านบุญตาที่เราคัดออกมาเนี่ย คือเป็นคนที่สูงอายุ และผ่านพิธีกรรมตรงนี้ มามากแม้กระทั่งเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับคุณชาติเราก็คัด ซึ่งเกจิคราวนี้เนี่ยโชคดีต้องบอกคุณชาติว่า เราได้พระอาจารย์สมชาติ เป็นเกจิที่อยู่กาญจนบุรีเป็นพระที่อาศัยอยู่ในป่าช้า เป็นพระที่อาศัยอยู่ในป่าช้าเนี่ยรูปเดียวองค์นี้ผมบอกเลยว่าท่านมีดีอยู่ในตัว ดังนั้นเนี่ยการปลุกเสกของที่เป็นโลหะธาตุเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเหล็กไหลชุดนี้เนี่ยจะมีความเข้มขลังไม่ต่างกับเหล็กไหลตามธรรมชาติ
ก็คิดว่าวันนั้นอาจจะมีการไลฟ์สดกันเลยนะฮะนอกจากเป็นคลิปนะฮะเราสามารถดูได้กันสดๆนะครับ
ครับ ครับ
ที่เราเลือกวันพฤหัสก็ถือว่าเป็นวันแรงนะฮะเป็นวันครูเพราะฉะนั้นการทำอะไรขั้นตอนของอาจารย์ต่อมีความละเอียดพิถีพิถันดูฤกษ์ผ่านนาทีตลอด
ครับ ครับ
สบายใจได้ในการบูชาวัตถุมงคลของบ้านมนตรา
ครับ
นะครับอาจารย์มีอะไรจะฝากให้กับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเพื่อนๆสายมูนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบเหล็กไหลเนี่ย นะครับ บอกว่าเหล็กไหลเนี่ย ของดีในตำนานเนี่ยมีจริง เพียงแต่ว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเรา เหมือนกับเราอวดรู้หรืออะไรนะ ผมอยากจะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ย เผื่อเพื่อนๆสายมูรุ่นรุ่นต่อไปเนี่ยนะครับหรือเกจิอาจารย์รุ่นรุ่นต่อไปเนี่ยเอาไว้เป็นแนวทางว่าการที่ ทำ เหล็กไหลนะครับหรือการหุงเหล็กไหลเนี่ยในตำนานเขาทำกันอย่างไรซึ่ง บางครั้งเนี่ยเราจะหาชมสิ่งเหล่านี้เนี่ยหายากต้องบอกเลยว่ามันไม่มีใครที่จะมา ทำแบบนี้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยนอกจากจะ ทางบ้านมนตาเองที่เราจะมาแนะนำวิธีการหุงหรือสาธิตการหุงเหล็กไหลแล้วเนี่ย เรายังได้เขียนหนังสือนะครับที่ว่าเกี่ยวกับ ตำนานเขาคืนก็ดีหรือ ธาตุกายสิทธิ์อะไรต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับที่ ตรงนี้ก็เพื่อ เอาไว้ เป็นเหมือนกับ สิ่งที่สายมูรุ่นใหม่ๆที่ต่อไปในอนาคตเนี่ย ถ้าเขาอยากจะกลับมาศึกษาในเรื่องของพวกนี้เขายังมี อะไรที่เอาไปเป็นแนวทางนะครับแล้วเอาไป สิ่งที่เขาสามารถดูได้ ว่า ตำนานของ สยามประเทศเราเนี่ยมันมีดีจริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าเรากลัวไอ้สิ่งพวกนี้มันจะสูญหายไปตามกาลเวลา ตรงนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆสายมูนะครับขอให้ติดตามทางช่องแม่นาคออนไลน์นะครับหรือตามนิตยสารแม่นาคผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆสายมูเนี่ยจะได้สิ่งดีๆเนี่ยกลับไป
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ต่อครับ
ครับขอบคุณมากครับ